สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ภูกระดึงกันนะครับ ที่นี่เป็นปกติ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับ เติมพลังเดี๋ยวไม่มีแรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงกันทากนะครับ คุณสมบัติก็ดึงดูดทากนะครับ ใส่ปุ๊บทากต้องมาเต็มขาเลยนะฮะ สองแถวแล้วจอดอยู่ข้างๆนะครับ ข้างๆร้านเจ๊กิม วันนี้หมอกหนามากเลย จะถ่ายผานกเขาก็มองไม่เห็นนะครับ เรารีบไปดีกว่า เดี๋ยวที่เต็มไปเถอะ ลงทะเบียนก่อนนะครับ ซื้อประกันก่อน คนละสิบบาท ขั้นตอนที่จะเอาสัมภาระเรามาให้ลูกหาบนะครับ เราก็ไปซื้อแท็กตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เขียนเอาไว้นะครับ เราก็เขียนรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เอามาชั่งนะฮะ เอามาชั่งน้ำหนัก แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะเขียน น้ำหนักให้เรานะครับ ว่ากี่กิโลนะฮะ แล้วลูกหาบก็จะเอาของมาไว้ตรงนี้นะครับ เราก็เก็บใบนี้ไว้ให้ดีนะครับ จำชื่อลูกหาบแล้วก็หมายเลขลูกหาบให้ได้นะครับ แล้วเราก็เอาใบเนี่ยนะครับ ไปรับสัมภาระข้างบนนะฮะ แต่จากที่เขารับนักท่องเที่ยว ปกติวันละ ห้าพัน คนนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่วันละ สองร้อย คนแล้ว สองพัน คนเท่านั้นเองนะครับ ครับเราก็จัดการเรื่องสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็พร้อมแล้วที่จะขึ้นไปลุยภูกระดึงนะครับ ต้องเตรียมตั๋วนะฮะ ตั๋วที่ซื้อมา ตรงทางเข้าสองแถวนะฮะ เตรียมทุกคนนะฮะ แสดงบัตรประจำตัว ตรงนี้ก็เป็นผู้ช่วยผู้พิชิตนะครับ จำเป็นมากนะครับ สำหรับมือใหม่นะฮะ ที่ไม่แข็งแรงนะฮะ ยกเว้นพวกนักวิ่งเทรลหรือว่าพวกแบบฟิตๆมานะ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ
ข้างบนมันไม่ค่อยชันเท่าไหร่หรอกค่ะ มีแต่ผ่านกิโลแรกไปแล้วก็ไม่เท่าไหร่
Oh no!
มันหนักตรงที่กิโลแรก
พอถึงร้านค้าก็ไม่ชันแล้วใช่ไหม
จ้า
นี่เราก็มาถึงซ้ำแหกแล้วนะครับ ซ้ำแรกก็เหนื่อยแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานะครับซ้ำแรกจะเป็นซ้ำที่ท้อแท้ที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะสูงแล้วก็ชันมากนะครับมีทั้งบันไดแล้วก็ทางขึ้นที่ชันนะครับ เดี๋ยว ไปหาอะไรกินก่อนนะครับ แวะเติมพลังก่อนนะครับตอนนี้ แดงมะนาวโซดา ซ้ำแรกก็แหกแล้วซ้ำแหกเนี่ยตอนนี้ก็เติมพลังเสร็จแล้วนะครับกำลังเดินไปซ้ำต่อไปนะครับออกจากซ้ำแหกเรียบร้อยแล้วครับ พื้นก็จะเละๆหน่อยนะครับในบางส่วนก็ต้องระวังนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ซ้ำกกอกแล้วนะครับ หลังไปแค่สาม สามกิโลเก้าสิบเมตรโอ้ยหอบแล้วไม่ไหว ราวบันไดตรงนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่มันโหดพอสมควรนะครับมันดึงพลังขาเราไปมากเลยครับมันดูดพลังเราไป แทบหมดตัวเลย ตอนนี้ผมหิวมากเลยนะครับหาของกินก่อนครับ เอาข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็มันปิ้งให้อันหนึ่งจ้ะ
ไม่ใช่อะไรครับกล้วยเผือก
เอากล้วยครับ
อะไรอีก
อ่ะมันอันนั้นมันปะ
ครับอันนี้มันม่วงอันนี้มันแครอท
เอา เอามันนี่แล้วกัน เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบบาทครับ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาทไป
สิบโอ้ย ปิวไปนู่นแล้ว
ไอ้ถุงทากเราควรจะใส่หลังจากหลังแปเราต้องควรใส่แล้วใช่ไหม
จ้างออก
ที่มันจะมีถากอะ
ทางเดินก็ยังยังไม่มี
ตรงไหนที่จะมี
ที่เต็นท์เรา
เพราะว่าฝนไม่ตกด้วยใช่ไหมวันนี้
อืม
เราจะเห็นมันไหม จะมองเห็น
เห็น ดุ๊กดุ๊กอย่างเงี้ย ดุ๊กมา
อืม
เฮ้ยคุณขาวไปละ
ซื้อมาถุง
อ่ะต้องต้องต้องทำยังไงต้องโรยเฉยๆใช่ไหม
หน้าถุงหนึ่ง โรยรอบรอบรอบ
โรยรอบๆมันก็อยู่ข้างในมันไม่อยู่ข้างนอก
ใช่ อยู่ข้างในตายหมดแล้วโดนเราทับแบน
อ๋อ อ๋อต้องโรยให้ชิดเลยใช่ไหมบัง
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันกัดอ่ะเราทำยังไง
ซอฟเฟลฉีดอย่าไปดึงนะซอฟเฟลฉีดมันก็คายแล้วมันก็กระโดด ออกไปเลย
ห้ามดึงใช่ไหม
อย่าไปดึงดึงแผล ใหญ่เลือดออกทะลัก ผมยังไม่เคยโดนกัดเคยมันมาไต่ไต่ผมก็ดีดออก
ห้ามดึงเป็นอันขาดเลยใช่ไหม
จะไปดึงมันเล็กตัวมันเล็กอะแต่ถ้าดึงอะแผลบานแล้วก็ เลือด
ข้างบนมี อย่างนี้ไหมกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม
มีนะครับ
แล้วไข่ปิ้งไหม
มีหมดนั่นแหละ
มีครับมี อันนี้นะจะเป็นเส้นทางที่ โหดที่สุดก่อนถึงหลังแปร รู้นะ หลายๆคนบอกแบบนั้น ผมเองก็เหมือนกัน ลองดูนะครับเพื่อนๆลองดูบรรยากาศ ว่ามันโหดขนาดไหน
รอนะ
กูเหนื่อย บันไดเหล็กที่แรกที่เจอเลยนะฮะ ชันอยู่เหมือนกัน ต้องเกาะไปด้วย ชันไม่เท่าไหร่ลื่นด้วย ค่อยๆขึ้นไม่ต้องรีบนะครับ
ต้องค่อยๆไปนะครับ ถ้ารีบแล้วได้รับบาดเจ็บจะไม่สนุกทันทีนะครับ พอขึ้นไปถึงข้างบนเราจะเดินไม่ได้
อีกไกลไหมคะพี่
โอ้ นั่งคักเลย
ใกล้ถึงแล้วครับ ตรงนี้บันได จะเยอะแล้วก็ชันมากๆเลยนะครับ ไม่ไหวก็ต้องหยุดพักก่อนเพราะทางมันลื่น อย่าเสี่ยงขึ้นไปเลยนะครับ มันอันตรายมาก ถึงแล้วครับ จุดที่ชันที่สุด บันไดชุดนี้ชัน เกือบเกือบเก้าสิบองศาเลยนะครับ ชันมากๆครับ
อ๋อโอ้ผมตะคริวกินว่ะพี่ อันนี้ก็เป็นหลังแปนะครับ ที่เราหลายๆคนโดนหลอกกันมาถึงแล้วถึงแล้วนะ อันนี้ถึงแล้วของจริงนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ภูกระดึง
สุดยอดเลยเนาะ
ให้ผู้โชคดีก็จะให้ถ่ายรูป
ได้เลย
<laughs> รออยู่ว่าใครจะมาต่อคิว
วังกวางนะครับเดินอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเดินชิวๆไม่เหนื่อย
เดินชิวๆนะ
นี่จริงเหรอบัง
นี่ครับนี่ไม่เหนื่อยจริง
บังอย่ามาหลอกกันเนี่ยนะ
ไม่หลอกไม่หลอก
ไอ้ข้างล่างอ่ะโอ้โหเราถึงเราถึง
ลงมาแล้วสบาย เห็นบันไดเก้าสิบองศาแล้ว
ต้นมันหายหายไปต้นนึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ฮะมันโค่นไปต้นหนึ่งนะหลังจากขึ้นมาหลังแปแล้วก็หลังป้ายผู้พิชิตภูกระดึงตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปเหมือนกัน วิวสวยเหมือนกัน ไปแล้วครับเดี๋ยวผมกำลังจะไป อุทยานอ่าจะไปที่จุดพักนักท่องเที่ยววังแปนะครับ หลังแปนะครับผม ก็ รีบไปกางเต็นท์ก่อนดีกว่าวันนี้ผมกางเต็นท์เองนะครับ เอาเต็นท์มากางเอง นะ ลูกขายเขาก็จะมาถ่ายเทของตรงนี้นะตรงนี้เขาจะไม่หาบแล้วนะครับเขาจะใช้วิธีเข็นเอาแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่เขาเรียกว่าหลังแปนะครับเพื่อนๆ ส่วนมุมนู้นก็เป็นทางเดียวนะครับที่ทุกๆคนต้องขึ้นจากทางนู้นนะครับ ถ้ามาครั้งแรกก็จะเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับเพราะไม่เคยมาขึ้นมาแล้วก็จะรู้สึกแบบดีใจอะอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
รองเท้าแตะบนนั้นคู่ละเท่าไหร่
มีขายป่ะไม่รู้เราไม่ได้ซื้อมา
นี่เห็นลงมาถือกันมา ลงทางลูกหา
อ๋อซื้อซื้อมาถือมาซื้อมาเยอะๆนะ
อืม
งั้นน่าจะมีร้านขายแล้วล่ะ
มีมีหมดนะ
คู่เท่าไหร่ก็ต้องเอาอ่ะ เอาก่อนแล้ว
นี่เหรอรอยรอยไฟไหม้
ใช่ครับ
อืม
นี่ครับเป็นบรรยากาศของ อ่าเป็นซากของไฟไหม้นะเมื่อต้นปี
นานหรือยัง
ช่วงประมาณเดือนมีนาครับ
อืม
หลังจากมีนาเขาก็สั่งปิดเลยวันที่ยี่สิบหก
อืม
พอปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นก็ โควิดก็มามาอีก
จังหวะนั้นค่ะ
ใช่มีนาแล้วก็ต้นเมษาก็ปิด
ไปอีก ไปยัง
เนี่ยบรรยากาศหลังจากที่ ถูกไฟไหม้นะครับเมื่อช่วงต้นปีฮะ ยืนต้นแต่ว่ายังไม่ตายแต่ว่าใบหายไปหมดเลยนะ
ไม่ต้องเร่งตามเขาหรอกไปเรื่อยๆ
นี่นะเพื่อนๆพอเรามาถึงแล้วใช่ไหมเราก็มาจองที่กันก่อน มาจองพวกมาเช่าพวกผ้าห่มอะไรเงี้ยราคาก็ตามนี้เลย ถุงนอนสามสิบนะหมอนรองยี่สิบ หมอนสิบบาท แล้วพอเสร็จแล้วเราก็มารับของตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นพวกเครื่องนงเครื่องนอนอะไรพวกเนี้ยฮะเจ้าหน้าที่เขาจะตากแดดไว้ให้เราอย่างดีนะครับผมผมเอาแค่นี้ก็พอนะฮะเพราะผมเอาเต็นท์มาเองแล้วก็มีถุงนอนมาเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปหาที่นอนกันดีกว่านะครับหาที่กางเต็นท์ดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
อ๋อ เราเป็นตัวนี้เลยนี่หว่า แปดครับสักครู่ครับผมเดี๋ยวอีกอยู่ยังไม่มา
อ๋อเดี๋ยวนะ ไม่รู้แยกกันมาเปล่าผมดูแป๊บ เจ็ดแปดแล้วก็เก้าอะครับ นี่
เพิ่งครับ
มีอันนี่
อันนี้กับมันไหนนี่
แล้วก็ถุงนอนอันหนึ่งอ๋อมาแล้วคู่เลย
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
โอเค สิบเอ็ดโล
ครับ เท่าไหร่ครับ
เก้ากับสองเก้ากับสอง
สามร้อยสามสิบครับ
โอเค ไม่ไม่ต้องครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เออมีกวางมาด้วย กางเกงอะไรมันเลอะ
เนี่ยบางถามหามันมันมาแล้ว
วาย
กว้างอะนะ
กวางออกมาเดินอะ
อ๋อ
มาแย่งของกลางคืน กวางที่นี่น่าจะเรียบร้อยกว่าที่เขาใหญ่ เขาใหญ่กวางนักเลง
วางที่นี่อยู่เป็น
โอ้โหเขาใหญ่นี่นักเลงมาก
ได้ของ ได้ของกินแน่ โอ้ยอย่ามานะจ๊ะทากุจ๋าคืนนี้
เยอะอยู่นะตรงเนี้ยถ้าเมื่อกี้หนูยืนอยู่มีสามสี่ตัว
ผมยังไม่เคยสายเห็นเลยนะ
แถวเนี้ย ขึ้นมาอยู่กับย่า มันไม่เป็น
ล่อกูเลยแล้วมั้งเนี่ย
เอาแล้วบาง
ไม่โดนไม่โดนหรอกพี่ แค่คันคัน
เหมือนเราคิดเองว่าบางทีอ่ะ โคโดนหรือเปล่า เอ้เราคนไปขนของ
น้องมาฟ้องเฉยเลย
ตลกไอ้โม
ค่าน้ำประมาณห้าร้อยอ่ะอยู่บนเนี่ย
ใช่
ยังไม่เห็นมันนะ
ไม่หรอกบางถ้าฝนไม่ตกอ่ะ ไม่ต้องกังวลเลย เราโรยไอ้นี่แล้วด้วย
สมมติเรามาอยู่ข้างในนี่อ่ะ
ไหน
สมมติเรามาอยู่ในในวง
มันก็ทำอะไรเราไม่ได้
อ๋อ
อย่าให้มันติดตัวเข้าไปแล้วกันตอนเข้าก็เอาผ้าเอาอะไรลูบ
ติดเข้าไปแล้วบันเทิง
ๆใช่ เต็นท์เรามันไอ้นี่มันสูงอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ต้องกลัวเลย โอ้ยเนาะ
หลังจากนั้นผมก็ได้เผลอหลับไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้วไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็ทายาหม่องแล้วก็เตรียม พักผ่อนเอาแรงเดินทางไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่นพรุ่งนี้ตอนตีห้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ติดติดตามคลิปต่อไปกันได้นะครับ ตะลุยเส้นทางน้ำตกและเส้นทางริมผาหล่มสักนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ